กัปตันทำอะไรลูก โอ้โห
ตัวร่วมกัน
ตันสนุกมากเลย
ห้องนี้มันห้องอะไรเนี่ย มีแต่ควัน
กัปตันกวาดกวาดกวาด ถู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 เออถูออกให้แม่ไก่นะ ถูออกเลยเก่งมาก
ช่วยแม่ไก่เก็บช่วยแม่ไก่เก็บ
เก่งมากถูถู
ไม่เขียนรูป
ถูถูถู
นี่ป้าปาก
เออถู
จ้านอนหมอบ
ถูเลย
นอนเลย นอนไปเลย
ถูอีก ถูอีก
นี่ไงตรงนี้
ถู ถูออกให้หมด
ตรงนี้แป้งเยอะ เออ
ทำไมขาหนูขาวจังเลยอ่ะกัปตัน โอ้โห เก่งมากเลย
เก่งมากเลย
<laughs>
ทำแบบนี้ทุกวันเลยนะลูก
หนูเก่งมากเลย หนูถูบ้าน